残響とリフレクション、誰が否定しても未知なる景色が僕を嘲笑う。声が響かない君の潜在共鳴、絵で届かない乱れ始めるセンス、内に秘めファンタム映し出し、青メロディ集め It's one day 止めどなく書いたシナリオ溺れるスラッシュ、景色目を馳せて Why don't you cry Fly high 呼び覚ませエゴ僕のエゴならせ。止めどなく書いたシナリオ溺れるスラッシュ、景色目を馳せて Why don't you cry Fly high 呼び覚ませエゴ僕のエゴならせ。
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH Channel นะครับผมก็อยู่กับเกม Wuthering Waves นะครับผมเกม Action Open World RPG นะครับผมที่กำลังจะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้ในวันที่ 23 พฤษภาคมเวลา 9 โมงเช้านั่นเองนะครับผมอ่ะนะครับผมก็เป็นหนึ่งเกมนะที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็เป็นสาย stream ที่หรือว่าเกมเมอร์หลายๆท่านนะฮะที่แบบเล็งกันมากเลยทีเดียวนะฮะก็ผลิตมาจากค่ายคุโรเกมนะครับผมก็อย่างที่เรารู้จักชื่อเกมในส่วนของตัว Punishing Gray นั่นเองที่เป็นเกมที่ออกแบบฉากแอคชั่นมาได้เวอร์วังอลังการมากๆนะครับผมในปัจจุบันนี้ก็ยังมีเกมเปิดอยู่ก็ใครสนใจก็สามารถไปเล่นได้มีหลายเซิร์ฟเวอร์เลยนะฮะในส่วนตัว Punishing Gray นะครับผมซึ่งตัวเกมนี้อย่างที่ผมบอกว่าเป็นเกม Action Open World RPG นะครับผมเรียกได้ว่าคือมันต้องมีสำรวจแน่นอนครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวสู้กับบอสนะฮะแต่ว่าเกมนี้มันจะแปลกหูแปลกตานิดนึงนะมันจะให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดโลกกว้างไปกับธีมของเกมนะซึ่งธีมของเกมเนี่ยเรียกได้ว่าจะเป็นในส่วนของตัวธีมโลกล่มสลายนะฮะแล้วซึ่งเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นผู้พเนจรหรือว่าโรเวอร์นะครับผมซึ่งเป็นคนที่สูญเสียความทรงจำเนาะเรียกอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ตามสไตล์ครับผมก็เหมือนเกมอื่นเลยก็คือมี ผู้ใจดีนะฮะมาพบเจอเราแล้วก็พาเราไปเลี้ยงนั่นเองนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าก็จะมีในส่วนของการให้เราเนี่ยทำการสะสมนะฮะพวกแบบสั่นพ้องหรือว่าเป็นในส่วนของตัวเสียงขึ้นเสียงอะไรต่างๆเพื่อทำการรวบรวมแล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นพลังให้กับตัวเรานั่นเองก็เหมือนวิวัฒนาการเหมือนตัวMC ของฮงไกอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็สไตล์แบบเกม Open World หรือว่าเกมทั่วไปในสมัยนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนั้นนะสำหรับตัวละครหลักของเรานะครับผมอ่ะประมาณนี้ อ่ะต่อไปนะฮะก็มาดูในส่วนของตัว gameplay เล็กๆน้อยๆกันบ้างนะครับผมในส่วนของตัวเกมเนี่ยเรียกได้ว่ามันมีสำรวจครับซึ่งสำรวจเกมนี้มันค่อนข้างเอื้ออำนวยในส่วนของตัวการสำรวจค่อนข้างดีเลยนะครับผมมันจะไม่ค่อยแบบ หงุดหงิดหรือว่า ว้าเหวหรือว่าแบบเหงาเบื่อนะฮะเรียกได้ว่าการสำรวจเกมนี้ค่อนข้างโอเคมากสำหรับผมนะครับผมซึ่งผมเนี่ยเคยแตะ CBT 2 มานิดเดียวนะฮะยืมของเพื่อนเล่นนะฮะนิดเดียวจริงๆนะครับผมไม่ได้เล่นเยอะนะครับผมก็เพราะว่าผมไม่ได้เมลนั่นเองนะฮะอ่ะประมาณนั้นนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยก็จะมีทั้งแบบตัวมอนธรรมดาแล้วก็ไปถึงบอสเลยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวระบบ co-op ด้วยนะซึ่งตัวระบบ co-op เนี่ยเพื่อนก็สามารถไปช่วยลงดันตีบอสได้ปกตินะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างมี community ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมและก็อย่างที่เรารู้กันนะพอมันเป็นระบบสำรวจที่ผมเพิ่งเกริ่นไปเลยเนาะว่าในส่วนของการสำรวจเนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์มากเดี๋ยวเราไปจะดูกันนะฮะว่าการสำรวจเนี่ยมันตอบโจทย์อะไรยังไงนะทำไมผมถึงเรียกว่าค่อนข้างโอเคกับการสำรวจเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ในส่วนของการสำรวจนะครับผมไม่ว่าจะเป็น movement การวิ่งการว่ายน้ำการเหินการร่อนหรือว่าการปีนป่ายหรือว่าการสลิงดึงนะฮะเกมนี้ค่อนข้างเป็นไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างโอเคมากอันนี้คือ happy มากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการวิ่งที่ไม่สูญเสีย stamina ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปีนป่ายแบบเกี่ยวกับ free running นะฮะแล้วก็รวดเร็วนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของการดึงสลิงอะไรต่างๆที่สามารถใช้ได้ทั้งการสำรวจ map แล้วก็การต่อสู้ประสานกันได้แล้วก็การเหินที่ค่อนข้างแบบโอ้ไม่ใช่เหินอะไม่ใช่แบบเหินแบบเกมอื่นแบบล่อนลงแบบแป๊บๆๆถึงนะฮะแต่เกมนี้คือเรียกได้ว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะก็เหินก็คือเหินจริงๆอ่ะนะฮะนะครับผมอ่ะนะครับผมเรียกได้ว่าตอบโจทย์แล้วกันนะฮะเรียกได้ว่ามันทำให้เราเนี่ยสามารถสำรวจโลกได้ค่อนข้างง่ายขึ้นเลยนะครับผมแล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกได้อย่างมากเพราะว่าเกมมันเป็น Open World เนาะมันก็ต้องมีในส่วนของตัวพวกภูเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะดังนั้นการปีนแบบ free running เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์อย่างมากเพราะว่าเกมอื่นเนี่ยมันค่อยๆปีนไงนะครับผมอ่ะต่อไปนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของระบบโปเกมอนหรือว่าเป็นระบบ Echo นะฮะก็เป็นบอสนะที่ผมพูดถึงว่าเป็น mechanic ใหม่เนาะที่เราจะสามารถกำจัดบอสแล้วก็สามารถ ดูดบอสเข้าไหนะฮะเนี่ยเข้า น้ำเต้าปูปลาเนี่ยเห็นไหมดูดเข้าไปเลยเนี่ยดูดเข้าไปเลยนะดูดเข้าไปนะครับผมซึ่งตัวบอสเนี่ยก็เปรียบเสมือนในส่วนของการใช้งาน artifact นะฮะมันเหมือนอารมณ์แบบพวก artifact อะซึ่งมันจะมีทั้งหมด 4 ชิ้นใช่ไหมเราก็ใส่เป็นคอร์สเป็นคอร์สไปแล้วก็พอเราใส่เนี่ยมันก็จะมีในส่วนตัว effect set ด้วยแล้วก็มีออฟลงออฟหลักอะไรเหมือนกับเกมอื่นเลยเป็นออฟ attack เปอร์เซ็นต์ออฟ cri rate แล้วก็มีออฟรองในการตีบวกนะครับผมสุ่มอีกแล้วนะฮะสุ่มในสุ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็มันจะมีความสามารถหลากหลายเพิ่มเติมตรงที่ว่ามันไม่ได้จบที่เป็นแค่ artifact ไงมันจบตรงที่ว่ามันสามารถเปลี่ยนร่างเป็นตัว Echo หรือว่าตัวบอสหรือว่าตัวมอนตัวนั้นได้ด้วยซึ่งการเปลี่ยนร่างเนี่ยมันก็จะมีหลากหลาย skill ไม่ว่าจะเป็น heal CC หรือว่าทำ damage หรือว่า buff damage อะไรนู่นนี่นั่นแตกต่างกันไปนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างไม่ค่อยน่าเบื่อนะฮะสามารถสลับในส่วนของการกลยุทธ์หรือว่าในส่วนของตัวอะไรต่างๆของเราได้นะครับผมอันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์หลายๆคนเลยนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ย happy กับระบบนี้มากแต่ว่าก็อย่างที่เรารู้นะพอมันขึ้นชื่อว่าเป็น artifact เนี่ยเราก็ต้องไปฟาร์มนะครับผมอ่ะต่อไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบนะครับผมเนื้อเรื่องตัวละครซึ่งระบบเนื้อเรื่องตัวละครเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของมาตามฤดูตามอีเวนต์นะครับผมในส่วนนี้เนาะก็จะมีของจินหยานแล้วก็ ยินหวินใช่ไหมยินหวินนะฮะ ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็จะมีของตัวอันนี้ผมลืมชื่อนะขออภัยด้วยนะไม่อยากจะอ่านผิดนะ <laughs> เดี๋ยวผมลืมชื่อนะฮะก็ค่อยว่ากันไปนะฮะก็จะมีเนื้อเรื่องตัวละครมาให้เราเล่นเรื่อยๆแล้วก็นี่ก็จะเป็นระบบคอนเทนต์เกือบ end game อะนะครับผมเกือบ end game ก็อารมณ์แบบ Abyss นั่นแหละนะครับผมก็เรียกได้ว่าเราก็สู้ๆไปแล้วก็ได้ buff แต่ละชงแต่ละชั้นไปเนาะแล้วก็หมดเนี้ยเราจะสามารถแปลงร่างเป็นอสูรได้ค่อนข้างนานนะครับซึ่งเราจะแปลงร่างได้แบบนานมากๆหลายวิมากๆซึ่งตอนอยู่ข้างนอกเราแปลงร่างได้แค่ไม่กี่วิไงก็คือแบบแปลงร่างแล้วก็ใช้ skill buff หมดเลยแต่เนี้ยเราแปลงร่างแล้วก็ทำการสู้เลยครับแล้วก็จะมี buff ซึ่งของรางวัลเนี่ยจะได้รับเป็นพงเป็นเพชรอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะฮะเพราะว่าตัวเกมยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะเพื่อนๆจะเห็นเนาะสามารถแปลงร่างเป็นอสูรได้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวอีเวนต์แจกตัวฟรีละคร4ดาวนั่นเองก็จะได้ทั้งเงินแล้วก็ขององค์ของอัพต่างๆนานานะฮะก็เรียกว่าแจกฟรีๆกันเลยนะฮะในส่วนนี้เนาะอ่ะและยังไม่หมดไปเท่านั้นนะฮะก็ขึ้นชื่อว่าอีเวนต์นะครับผมแน่นอนนะฮะมันก็จะต้องมีในส่วนของตัวอีเวนต์ อื่นที่ทำให้เราเนี่ยไม่ค่อนข้างน่าเบื่อแน่นอนครับว่าเกมนี้ก็มีเช่นกันนะฮะในส่วนตัวเกมนี้จะมีในส่วนของตัวอีเวนท์ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างสนุกมากแล้วก็ได้รับเพชรด้วยนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอีเวนต์นี้ตลอดหรือเปล่านะฮะหรือว่าเป็นในส่วนของตัวอีเวนต์ใหม่มาทดแทนเรื่อยๆแล้วก็วนๆกันไปอ่ะในพูดถึงอีเวนต์นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าในส่วนตัวอีเวนต์เนี่ยเป็นอีเวนต์อะไรนะครับผมในส่วนของตัวอีเวนต์ที่ว่านะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวอีเวนต์ มินิเกมนะคะก็จะเป็นในส่วนเก็บเหรียญอะไรนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ทำสถิตินะครับผมเพื่อรับของรางวัลไปนั่นเองก็เป็นพวกเพชรไปสุ่มกระชงกระชานั่นแหละนะครับผมก็ค่อนข้างโอเคเนี่ยไหมเราก็ใช้สลิง อะไรได้ปกตินะเรียกได้ว่าค่อนข้างอำนวยความสะดวกได้ค่อนข้างดีเลยนะครับในส่วนของตัวมินิเกมอันนี้แน่นอนครับมันไม่ได้มีแค่นี้นะมีเยอะด้วยในส่วนตัวมินิเกมนะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเปิดเกมอีกทีหนึ่งนะในส่วนของตัวมินิเกมต่างๆนะครับผมอ่ะต่อไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวกิจกรรมนะฮะลงทะเบียนนะฮะซึ่งถ้าถึงยอดที่กำหนดนะฮะก็จะได้รับของรางวัลนี้ไปซึ่งถึงแล้วนั่นเองนะฮะก็เป็นทั้งเพชรแล้วก็กล่องเลือกอาวุธ5ดาวแล้วก็เงินแล้วก็ตัวสุ่มกาชาตู้ถาวร20ใบนะครับผมอันนี้ก็จะได้รับฟรีๆตอนเปิดเกมเลยนั่นเองนะครับผมก็ฝึกอะไรให้เสร็จสรรพแล้วก็จะได้รับของรางวัลพวกนี้ไปเลยนะครับผมก็ช่วง reroll ก็น่าจะ reroll ตอนที่ได้รับของรางวัลตอนจดหมายนั่นแหละนะฮะพอรับของจดหมายแล้วก็สุ่มอะไรให้เสร็จสรรพแล้วก็ทำการรีนั่นเองนะสำหรับคนที่จะรี ID เนาะก็อันเนี้ยเข้าทุกคนแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกังวลเนาะว่าจะได้เฉพาะคนหรือเปล่านะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัว Login 7 วันนะซึ่ง Login 7 วันเนี่ยก็จะมีทั้งแจกในส่วนของตัวสุ่มตู้ถาวรแล้วก็ตั๋วสุ่มตู้ limited นะฮะแล้วยังไม่พอมีเท่านี้นะฮะยังมีในส่วนของตัวแจกตัวละครฟรีนะครับผมระดับ4ดาวนะครับผมเรียกได้ว่าตัวละครนี้ก็เป็นตัว CC น้ำแข็งเนาะก็ค่อนข้างน่ารักด้วยแล้วก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวรางวัลความสำเร็จนั่นเองนะฮะก็ได้รับของรางวัลตามเลเวลที่ถึงกำหนดเลยนะฮะก็มี 55 25 35 45 เนาะก็รวมๆแล้วก็จะได้ในส่วนของตัวตั๋วสุ่มเนี่ยเรียกได้ว่าประมาณเท่าไหร่อ่ะ30 roll นะฮะตั๋วสุ่ม30 roll แล้วก็เพชรอีกประมาณ 1,600 นะฮะแล้วก็จะได้ในส่วนของตัวกล่องเลือกอาวุธ5ดาวอีกแล้วนะครับผมแล้วก็นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวตู้มือใหม่นะฮะสุ่ม40 roll รับ5ดาว1ตัวแน่นอนนะครับผมในส่วนของตัวตู้ถาวรนะซึ่งผมไม่รู้นะว่า มันเป็นเฉพาะเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือเปล่าเพราะว่าคนอื่นที่เขาโพสต์กันเขาบอกว่าตู้มือใหม่การันตีที่50แต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยบอกแค่40นะเดี๋ยวเรารอดูไลฟ์พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับในส่วนตัวเซิร์ฟเวอร์ global นะครับผมแต่เนี้ยก็ดูกันไปที่40 roll เนาะ40 roll ปั๊บได้เลยนะฮะในส่วนของตัวละคร5ดาวตู้ถาวรนั่นเองเนาะ อันดับต่อไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนตู้จินเหยียนนะฮะซึ่งตู้จินเหยียนเนี่ยบอกเลยว่าผมอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะฮะก็เป็นตู้ตัวละคร5ดาว limited ธาตุลมนะฮะก็เรียกได้ว่าจะมาเป็นในส่วนของตัว patch แรกเลยนะฮะในส่วนตัวจินเหยียนเรียกได้ว่าเป็นตัวละครสาย damage ธาตุลมจ๋าๆเลยนะฮะใครที่อยากเล่นธาตุลมสาย damage ไม่ควรพลาดเลยนะครับในส่วนตัวละครนี้นะครับผมแถมกาชาเกมนี้นะฮะการันตีอยู่ที่80 roll ทั้งตัวละครและก็อาวุธแต่ว่าตัวละครมีหลุด rate นะครับถ้าเกิดหลุด rate นะฮะครั้งต่อไปจะการันตีหน้าตู้แน่นอน 100% และก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวอาวุธของจินเหยียนนะคะซึ่งตัวอาวุธของจินเหยียนเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวอาวุธเกมนี้80 roll การันตีแน่นอน 100% ไม่มีหลุด rate นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าอาวุธจะหลุด rate นะฮะดังนั้นโฟกัสที่ตัวละครแล้วก็พอมาอาวุธคุณได้แน่นอนนะครับผมในส่วนนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับตัว line up ที่1ของตู้กาชาที่กำลังจะมาใน patch แรกนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตู้ line up ที่2ที่จะมาจากต่อจากตู้จินเหยียนนั่นเองนะฮะก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ๊หยินหรินนะฮะตัวเจ๊หยินหรินเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัว sup DPS สายฟ้าที่ค่อนข้างโอเคมากๆนะฮะ skill อลังการเวอร์ๆแล้วก็มี ulti ที่เป็นแบบเดี่ยวแล้วก็มี skill แบบ combo ที่เป็นแบบหมู่โอ้โหเรียกได้ว่าครบเครื่องครบจาน สายเจ๊นี่ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับผมอันนี้ไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยเลยจริงๆนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมอ่ะนะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะฮะก็จะแน่นอนอยู่แล้วนะครับตัวละครมาก็จะไม่มีไม่ได้นะฮะในส่วนของตัวกาชาอาวุธนะครับผมก็เรียกได้ว่า มีเหมือนกันนะฮะก็การันตีหน้าตู้แน่นอน 100% คือเพื่อนๆจะดวงดีหรือว่าจะการันตีแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมโดยรวมอะไรต่างๆก็เรียกได้ว่ามาให้เพื่อนๆเนี่ยทำความเข้าใจว่าเกมกำลังจะเปิดแล้วนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวข่าวสารในไลฟ์ประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวเกมนะฮะก็อาจจะมีในส่วนของการแจกเพิ่มเติมด้วยเพราะว่ามีในส่วนของการทำ challenge กับนักพากย์ด้วยนะฮะดังนั้นเราอาจจะได้รับในส่วนของตัวของรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับผมอ่ะใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมขออนุญาตกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปข้อมูลอะไรต่างๆนานาทยอยมาให้เพื่อนๆเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมอุยาสมิบ๊ายบาย น้องคอสเพลย์น่ารักมาก